เดี๋ยวกูเปลี่ยนมอเตอร์ไอ้ตัวนี้ <laughs> เอาไอ้ตัวใหญ่จะได้กล่าวว่าเดี๋ยวจะแปลงตัวใหญ่เราไม่ได้มันบอกพี่อย่าทรมานเลยเอาตัวใหญ่ลงไม่ไหวจริงเรือพลิกคือถ้าตัวใหญ่ลงใบพัดก็ต้องเปลี่ยนใบพัดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเรือมันไม่ไหวเรือมันสภาพนี้ไม่ได้ไง
ก็ต้องไปเอาไอ้ดิวีที่มันใหญ่แบบนี้เลย
ก็ถึงบอกไอ้ลำนั้น18,000โคตรคุ้มเลย
แล้วเอาดิ
โอ้โห
เอาพี่ดำก่อนจะเอามอเตอร์รอบนี้ เอ๊ะเลยไปบ้านอันเลย มองหน้า
ไม่ใช่มอเตอร์สู้กับพวกนี้
สบายพี่ ชุดนั้นสบายจริง18,000โอ้โห อ่ะพี่มาเป็นไงเมื่อกี้ ยกเว้นอย่าขับลำเดียวนะ
มันเบาหูเลย
อย่าขับลำเดียวนะคือหลักขับลำเดียวไม่รู้หรอกว่าเร็วไม่เร็วเพราะเสียงไม่มีมันไม่ใช่แล้วถ้าขับตีคู่เป็นไงว่าไหวไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เขาลงแล้วเขาลงแล้ว
ละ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 
เบาหู
บอกแล้วบอกแบตหมด ยังไงเนี่ย ก็บอกแบตหมดแล้วให้ผมลงอีก
งั้นเดี๋ยวต้องไปก่อนต้อง